โอ้ ງົວເຖິກເນາະ. สบายดีทุกคน ตอนนี้ Bao phone เดินทางมา ກຽມຈະຮອดบ้านป่าขมเนาะ บ้านป่าขม เมืองกัวน แขวงหัวพัน ทางหน้านี่ก็เป็นบ้านป่าขมเนาะ บ้านป่าขม บ้านป่าขมนี่เป็นบ้านของชนเผ่าม้งเนาะ ชนเผ่าม้งทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแคมทาง ກຽມຈະຮອดบ้านป่าขมเนาะ ດຽວ Bao phone จะพาทุกคนขึ้นไปย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านของเขาเจ้าเนาะ เป็นแนวใดกะติดตามไปนำกันเนาะ ว่าบรรยากาศภายในบ้านของเขาเจ้ามันเป็นแนวใดเนาะ วันนี้เฮาไปนำกันเลยเนาะทุกคน เส้นทางก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ทางก็ยังเปื้อนอยู่ ฝนยังตกเช้าเนาะ หากะแล้ว ฝนหากะตกเช้า เส้นทางก็เป็นทางดินแดงนั่นนี่แหละ ถ้าฝนนี่มาบ่ได้เลยทุกคน ขนาดฝนหากะตกเช้าได้ประมาณ 2 มื้อแหละ เส้นทางก็ยังส่ำนี้อยู่ ດຽວ Bao phone จะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ในบ้านป่าขม เมืองกัวนเนาะ เมืองกัวน แขวงหัวพัน เป็นแนวใดก็ติดตามไปนำกันเนาะทุกคน ນີ້ຈະພາຍ່າງຂຶ້ນทางนี้เบิ่ง Bao phone ก็ยังบ่ทันได้มาย่างเลาะจักเทื่อเนาะ บรรยากาศภายในบ้านบงกานี่ ດຽວຕິດตามไปนำกันเนาะทุกคน ป้า อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเลี้ยงงัวทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งงัวเขาเจ้าเนาะ งัวส้นบ่นี่ โอ้ คักๆ ป๊าด งัวเยอะเลย โอ้ งัวเถิกเนาะ อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดเลี้ยงนกก้างแก้เนาะ อันนี้ เฮือนน้อยๆ นี่ ไปหายแน่ <laughs> โอ้ มาอินน่ะ เอ้ย โอ้ เลี้ยงนกนี่ โอ้ เงียบบ้านนี่ เขาเจ้าไปไฮ่ไปนาแม่นเนาะ ปลากินอันเด้อ นอจีนะ <laughs> บ้านนี้ก็บ่ได้กว้างเนาะทุกคน ป๊าดทุกคน เดี๋ยวฝนจะพาไปเบิ่งอัน บ่ฮู้ว่าหนังตัวสัตว์เนาะ หนังสัตว์อันเดียวก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางนั้นเนาะ นะ เขาเจ้าน่าจะเอาไปเฮ็ดกองหรือว่าเฮ็ดอันเดียวหั้นแหละ ก็บ่เข้าใจ โอ้ น่าจะเป็นหนังตัวควายหรือว่าหนังตัวงัวเนี่ย ป๊าด น่าจะเป็นหนังตัวงัวทุกคน ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวฟอนแหน่เนาะ บ่าวฟอนยังบ่ทันฮู้นะว่าเขาเอาไว้เฮ็ดอันใดอันนี้เนาะ โอ้ หนังงัวทุกคน หนังงัวเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้ก็บอกบ่าวฟอนแหน่เนาะว่าอันนี้เขาเอาไว้เฮ็ดอันใดเนาะ บ้านนี้มันจะเป็นบ้านที่ว่าตั้งเฮือนอยู่เลียบตามแคมทางเนาะทุกคน ทางหน้านี่ก็จะเป็นบ้านเดียวกันเนาะ เพราะว่าเฮือนเขาเจ้าจะตั้งเลียบแคมทางนี้ไปเนาะ โฮงเฮียนอยู่ทางนั้น เดี๋ยวเราลงไปทางนี้แล้วก็ย่างเลาะไปหารถเฮาจอดไปทางนั้นเนาะ บ้านป่าขมเนาะทุกคน บ้านป่าขม เมืองกัวน แขวงหัวพัน ทางนี้ก็ยังมีบ้านเนาะ ก็เป็นบ้านเดียวแหละ บ้านป่าขม แต่ว่าเขาเจ้าจะตั้งเฮือนอยู่เลียบทางลุ่มนี่เนาะ ส่วนหลาย เดี๋ยวเฮาย่างไปเอารถเฮาจอดไปอยู่เทิงพุ้นเนาะ เดี๋ยวจะย่าง เดี๋ยวเฮาจะขี่ลงไปจอดอยู่ลุ่มพุ้น แล้วก็ไปถ่ายทางนั้นให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเนาะ โอ้ มีหมาแม่ลูกอ่อนเลย ช่วงนี้กะตอน 2 โมง 3 โมงนะกะบ่ค่อยเห็นคนปานใดเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดไร่เนาะ ส่วนหลายเนาะ บ้านนี้ โอ้ เป็นตาย้านนี่หมานี่ ว่าสิย่างเลาะ แต่ว่าย้านหมาเลยเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงหมาหลายเนาะ อยู่บ้านเผ่าม้งนี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ บ้านป่าขมนี่เนาะ กับบ้านนี้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าว่ามีโอกาสลงทางนั้นแล้วก็มีโอกาสถ่ายก็สิถ่ายหื้อเนาะ ถ่ายหื้อเบิ่ง ทางนี้ก็จะเป็นโฮงเฮียนของบ้านป่าขมเนาะทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าฮอดห้องเลยนะ น่าจะแม่นแต่ประถมเนาะ มีแต่ประถม ทางนั้นก็เป็นทางเฮาขึ้นลงมาเมื่อกี้หั้นแหละเนาะ ทางนั้น กะสิมีประมาณนี้เนาะ สำหรับบ้านป่าขม กะคลิปนี้กะเดี๋ยวจีขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคน แล้วกะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ กะติดตามไปนำกันเนาะ ว่าบ่าวฟอนจะไปฮอดบ้านเดอแด่เนาะ เดี๋ยวบ่าวฟอนกลับไปทางนี้ เดี๋ยวบ่าวฟอนจะไปถ่ายอีกสองบ้านเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ติดตามไปนำกันเนาะทุกคน คลิปนี้กะสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ กะสบายดี